ผลบวกของ xi กำลังสองลบหก xi บวกเก้าทั้งจะเท่ากับสามร้อยสิบนะคะ ดังนั้นนะคะเราจะ กระจาย คือคูณ คูณค่าซิกมาเข้าอะค่ะก็จะได้ว่า ซิกมา xi ทั้งหมดซิกมา xi ทั้งหมดกำลังซิกมา xi กำลังสองลบกับซิกมา หก xi บวกกับซิกมาเก้านะคะก็จะเท่ากับสามร้อยสิบนะคะเราจะเห็นได้ว่าตรงนี้คือค่าคงที่ดังนั้นเราสามารถที่จะนำสิบเนี่ยมาคูณกับเก้าได้เลยก็จะได้ว่าอ่าก็จะได้ว่าซิกมา x ซิกมา x กำซิกมา xi กำลังสองเนี่ยโดยที่ i เท่ากับ หนึ่ง ไปเรื่อยๆจนถึงสิบลบกับ เราสามารถที่เราก็ดึงหกมาตั้งข้างนอกนะคะก็จะได้ว่าลบหกซิกมา xi โดยที่ i เท่ากับหนึ่งกำลังสิบบวกกับเก้าสิบก็จะได้เท่ากับสามร้อยสิบนะคะ ซึ่งขั้น ซึ่งขั้นตอนที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเนี่ย xi ตรงนี้เนี่ยเท่ากับเจ็ดร้อยอ่ะดังนั้นนะคะเราก็ จะได้ว่าเจ็ดร้อยลบหก ผลบวกของ xi โดยที่ i เท่ากับหนึ่ง ไปเรื่อยๆจนถึงสิบนะคะบวกเก้าสิบก็จะได้สาม สามร้อยสิบอ่ะต่อไปนะคะเราก็นำเจ็ดร้อยมาบวกกับเก้าสิบก็จะได้เจ็ดร้อยเก้าสิบอ่าย้าย เอ่อสาม สามร้อยสิบจากค่าบวกมาเป็นลบตรงนี้นะคะก็จะได้สามร้อยสิบ อ่าเท่ากับอันนี้ย้ายไปนะคะจากลบกลายเป็นบวกก็จะได้ หก หกคูณกับผลบวกของ xi i เท่ากับหนึ่งแล้วก็ไปเรื่อยๆจนถึงสิบนะคะ อ่าดังนั้นสี่ร้อย สี่ เจ็ดร้อยเก้าสิบลบสามร้อยสิบก็จะเท่ากับสี่ร้อยแปดสิบเท่ากับหกผลบวกหกผลบวกของ xi นะคะ อ่าดังนั้นเราจะเห็นได้ว่า หกเนี่ย ย้าย ก็คือ หารหกทั้งสองสมการก็ได้หารหกทั้งสอง ทั้งสองสมการก็จะได้ว่า อ่า จะได้ว่าค่านี้ก็คือแปด หกอะไรได้สี่ สี่ร้อยแปดสิบ หก แปด หก ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สี่สิบแปดก็จะได้ว่า ผลบวกของ xi i เท่ากับหนึ่งโดยที่ i โดยที่ i เท่ากับหนึ่งไปจนถึงสิบเนี่ยจะเท่ากับแปดสิบ อ่า ต่อไปนะคะ เราจะหาความแปรปรวนของข้อมูลชุดนี้นะคะก็คือ x x หนึ่ง x สอง x สาม ไปเรื่อยๆจนถึง x สิบเนี่ย โดยจากสูตรของเราก็คือ s กำลังสองเท่ากับผลบวกของ xi xi x xi กำลังสองโดยที่ i เท่ากับหนึ่ง ทั้งหมดกำลัง n นะคะส่วนด้วย n ลบ x bar กำลังสองนะคะ อ่ะเราก็จะให้ เอส หนึ่ง เนี่ยแทนความแปรปรวนของข้อมูล เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม แล้วก็ไปเรื่อยๆจนถึง เอ็กซ์ สิบ นะคะ เอ่อเราจะ เราทราบแล้วนะคะว่าจะมี ผลบวกของ x กำลังสองก็คือเจ็ดร้อยจากที่เราหามาจากตรงนี้นะคะก็คือเจ็ดร้อย อ่ะดังนั้นนะคะเรายังไม่มีค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยธรรมดาเลยแต่ว่าอันนี้จะเป็นค่าเฉลี่ยของ x กำลังสองนะคะแต่ว่าค่าเฉลี่ยของ x bar เฉยๆนี่คะก็คือจะได้ว่า x หนึ่งบวก x สองบวก x สามบวกไปเรื่อยๆจนถึง x สิบเนี่ยส่วนสิบเนี่ย ก็จะเท่ากับ แปดสิบส่วนสิบก็คือ นี่ไงคะ xi ของเราคือแปดสิบ อ่าส่วนด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็คือสิบ อ่า ต่อไปนะคะเราก็ตัดตัดนะคะก็จะเท่ากับแปดดังนั้นนะคะ x bar ของเราก็คือแปด อ่าต่อไปนะคะ ก็คือเอ่อเราเราจะมาแทน x bar เข้าไปในนี้นะคะก็คือจากจากจาก จากสูตรนะคะก็คือ ผลรวมของ xi กำลังสองเนี่ย โดยที่ i เท่ากับหนึ่ง ไปเรื่อยๆจนถึงสิบส่วนด้วยสิบเนี่ยลบกับ x x bar กำลังสองนะคะ ก็จะเท่ากับเจ็ดเอ่อ เจ็ดร้อยส่วนสิบลบแปดกำลังสองนั่นเอง ก็จะได้เท่ากับเจ็ดสิบลบหกสิบลบหกสิบสี่ดังนั้น s กำลังสองของเราก็เท่ากับหก ต่อไปนะคะ เราจะหาความค่าความแปรปรวนของข้อมูลชุดนี้ ของเราก็คือ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง เอ่อ สาม เอ็กซ์ หนึ่ง ลบหนึ่ง สาม เอ็กซ์ สอง ลบสอง สาม เอ็กซ์ สาม ลบ สาม เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สอง ลบหนึ่ง แล้วก็ สาม เอ็กซ์ สาม ลบหนึ่ง ไปเรื่อยๆจนถึง สาม เอ็กซ์ สิบ ลบหนึ่ง ก็คือถ้าสมมุติ ความแปรปรวนเนี่ย ถ้าสมมติจะมาก็คือเอ่อ x ลบหนึ่งไปเรื่อยๆ x ลบ x ลบหนึ่ง x หนึ่ง ลบหนึ่ง x สอง ลบหนึ่ง x สาม ลบหนึ่ง อ่ะ จะเห็นได้ว่า x หนึ่งเนี่ยมันจะไม่มีผลอะไร แต่ว่าถ้าสมมติคูณเมื่อไหร่เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า เออเนี่ย x หนึ่งคือไม่มีคือจะไม่มีผลนะคะก็เลย เออไม่ใช่ลบจะบวกถ้าสมมติ x สองบวกหนึ่งก็ไม่มีผลเช่นเดียวกับ x ลบจะลบหรือว่าจะเป็นค่าบวกก็จะไม่มีผลในค่าของความแปรปรวนนะคะก็เลย อ่ะเราก็จะให้ เราจะเห็นได้ว่า s ของเราเนี่ย ความถ้าเออมันจะมันก็คือ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของเราก็คือเท่ากับ ตอนนี้ก็คือ xi นะคะ x ไปเรื่อยๆ x x หนึ่งบวก x สอง บวกไปเรื่อยๆจนถึง x สิบ อ่าเราจะเห็นได้ว่าของเราเนี่ยก็คือ เอ่อ เอ่อความแปรปรวนเอ่อส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของเราก็คือ s ก็คือไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะแล้วแต่ว่า เขาบอกว่าเขาจะหาความแปรปรวนก็คือ ความแปรปรวนแต่ว่าเนี่ยจะเห็นได้ว่าจาก s ของเราเนี่ยมันคูณสามอยู่แปลว่าทั้งหมดเนี่ย คูณสามอยู่นะคะ ดังนั้นจะได้ว่า s ของเราเนี่ย จากที่เรารู้ก็คือ s สองของเราเนี่ยเท่ากับหกดังนั้น จาก s เฉยๆเนี่ย อ่า s ก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานดังนั้นเราจะหาค่า s กำลังสองจะเห็นได้ว่าสามเนี่ยคูณกับ s กำลังสองอยู่ก็จะได้ว่าจะได้ว่า สาม s กำลังสองเนี่ยก็จะเท่ากับเมื่อมันอยู่ในรูปความแปรปรวนเนี่ยก็จะได้ว่าสามเนี่ยยกกำลังสองเพราะว่า s เนี่ยกำลังสองอยู่ เข้าใจไหมก็คือสามเนี่ยจะกำลังสองเพราะว่าจากเดิมน่ะ จากเดิม s ของเราเนี่ยก็คือ สาม s แต่ว่าเมื่อไหร่ที่กลายมาเป็นความแปรปรวนเนี่ยก็คือของเราจะเอา s กำลังสองก็จะได้ว่าสามเนี่ยยกกำลังสองคูณกับหกก็คือ s ของเราเนี่ย s กำลังสองของเราคือหกแต่ว่าโจทย์ของเราเนี่ยต้องการสาม สาม x สาม s ไง อ่าแล้วก็จะได้ว่าสามกำลังสองคูณกับหกจะได้เท่ากับเก้าคูณกับหก สามกำลังสอง สาม สาม เก้าคูณหกดังนั้นก็จะเท่ากับ s กำลังของความแปรปรวนของเราก็จะเท่ากับห้าสิบสี่ดังนั้นจึงตอบข้อสามนั่นเอง